Gmember Award 2011 Hand in Hand คนที่มีหัวใจเต้นเป็นจังหวะดนตรี เตรียมยกมือขึ้น เสนอรายชื่อศิลปินที่คุณ love สุดๆ และเพลงที่คุณไลค์สุดขีด มาร่วมยกมือเสนอชื่อมือหนึ่งรางวัลด้านดนตรีทั้ง 12 สาขาได้แล้วที่ www.gmember.com Gmember Award 2011 Hand in Hand เพราะมือไหนๆก็ไม่ถึงใจเท่ามือคุณ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เพื่อนๆนะคะ อยู่กับ IJ โมมิ้น นะคะ จากที่เพื่อนๆนะคะได้ทราบกันมาแล้วนะคะ ว่าทาง Gmember เนี่ยนะคะ ได้มีการจัดตั้งนะคะรางวัล Gmember Award Hand in Hand มือไหนๆก็ไม่ถึงใจเท่ามือคุณนะคะ เป็นรางวัลนะคะที่เพื่อนๆนะคะสามารถจะมาเป็นคนยกมือโหวตยกมือเสนอ แล้วก็ยื่นมือมอบให้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชมกันค่ะว่าทางมอเกษตรศรีราชาแห่งนี้เนี่ยนะคะจะมอบรางวัล Gmember Award นี้ให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มใดบ้างถ้าเขาเป็นผู้มอบรางวัล Gmember Award 2011 ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปชมกันเลยค่ะ ว่าเราจะไปตามหาผู้ที่โชคดีคนนั้นที่จะได้รับโหวตกันแอบเห็นอยู่ทางนู้นแอบเห็นอยู่ทางนู้นนะคะแอบเห็นทางนู้น ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปังปอน
ชื่อน้องปังปอนใช่ไหมคะ น้องปังปอนคะ ถ้าน้องปังปอนเนี่ยได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับทาง Gmember Award เนี่ย น้องปังปอนนะคะ จะมอบให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มใดบ้างคะ กลุ่มใดดีกว่าไม่บ้างดีกว่า
น่าจะเป็นโปเตโต้
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี
โปเตโต้นะคะทำไมอะคะทำไมถึงชอบกลุ่มพี่ของพี่ตั๊ก
้
ก็พี่เขาเป็นวงที่แบบดูสามัคคีกันดีแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วย
อ๋อแล้วเพลงที่ชอบเป็นพิเศษของกลุ่มโปเตโต้นี่คือเพลงอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นเธอยัง
เธอยังใช่ไหมคะพอเหมือนกันพี่ก็ชอบอะไรอย่างนี้ขอบคุณมากค่ะน้องปังปอนเพื่อนเรา ตามไปดูน้องสองคนนั้นกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาจะเลือกกลุ่มศิลปินใดบ้างไปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จะรบกวนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอาจถามชื่อก่อนนะคะอันดับแรกน้องอะไรคะ
แอมค่ะ
น้องแอมแล้วน้องคนนู้นน้องอะไรคะ
ใหม่ค่ะ
น้องใหม่นะคะ คือพี่เนี่ยจะมาสัมภาษณ์ว่าถ้าน้องนะคะได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับกลุ่มศิลปินนะคะ Gmember Award 2011 เนี่ยน้องแอมเลยคนแรกนะคะ จะมอบให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ชอบส้มกับอะตอม
กอดหมอนแล้วก็ฝันไปไกลว่าในหัวใจ
ชอบต้อมกับอะตอมชอบเหมือนกันเลยอ่ะชอบอีกแล้ว <laughs> ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
รักเธอนะ
รักเธอนะฟังทุกวันหรือเปล่าพี่ฟังทุกวันเลยอ่ะ
เกือบทุกวันนะพี่
พอเนาะเพลงพอพี่ก็ชอบชอบทำไมถึงชอบ ส้มกับอะตอม
พี่อะตอมน่ารัก เสียงเพราะด้วย
อืมแล้วส้มอะคะ
ส้มก็น่ารักค่ะ
ใช่ไหมชอบเหมือนกันเลยอามาของน้องน้องใหม่นะคะทำไมมาทางนี้ดีกว่าน้องใหม่เลือกจะเป็นผู้มอบรางวัลเนี่ยน้องใหม่จะให้กับกลุ่มศิลปินใดบ้าง
น่าจะเป็นกะลา
กะลา
ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอ
นะคะทำไมถึงชอบพวกพี่วงกะลาคะ
คือชอบโดยส่วนตัวคือชอบพี่หนุ่ม
อ่า
นักร้องนำคือพี่เขาแบบเสียงพี่เขาแบบเป็นแบบเอกลักษณ์อะค่ะแล้วก็พี่เสียงพี่เขาอบอุ่นดี
ใช่ อุ้ย <laughs> น้องจะไปกอดเสียงเขาพี่ค่ะหรือเปล่า <laughs> แล้วเราชอบเพลงอะไรของพี่หนุ่มวงกะลาเป็นพิเศษ
ไม่ ไม่รู้ว่าชื่อเพลงจะถูกหรือเปล่าอะไรใจเรายังตรงกันอยู่ไหม
อ๋อใจเรายังตรงกันอยู่ไหมขอบคุณนะคะน้องแอมนะคะแล้วก็น้องใหม่มากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตะเวน สัมภาษณ์กันต่อเลยทีเดียวนะคะกำลังมันเลยค่ะแบบว่าอยาก เยอะแยะ
ไม่ได้หวังอะไรกว่านั้น แต่ถ้าความบังเอิญไม่ให้เราเจอกัน
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม
ฉันก็พอเข้าใจ
เราก็ไปดูใกล้ๆค่ะว่าเขาแอบ
ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
เธอกำลังคิดถึงใคร
หล่อมากค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ <laughs> ก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์ครับ
คุณอะไรคะ
พลอยค่ะ
คุณพลอยนะคะคุณแบงค์คะและคุณพลอยนะคะอยากจะถามคุณนะคะว่า ถ้าคุณนะคะได้เป็นผู้มอบรางวัลนะคะ Gmember Award เนี่ยนะคะคุณจะมอบให้กับกลุ่มศิลปินใดบ้างค่ะ
บอดี้สแลมนะครับ
ชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดิน
บอดี้สแลมนะคะทำไมคุณแบงค์ถึงชอบ พวกพี่ๆบอดี้สแลม
ก็เขาเท่ดี เพลงเขาก็แนวนี้เพราะดี
อ๋อชอบเพลงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ความรัก
แล้วคุณพลอยล่ะคะ คุณพลอยอาจจะเขินนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราจะไม่รบกวนแล้วขอให้ติดตามผลงานพวกพี่ๆเขานะคะให้ไปตลอดทุกอัลบั้มเลยนะคะและขอบคุณมากนะคะคุณแบงค์และคุณพลอยขอบคุณค่ะ
รักเธอ
ไปสัมภาษณ์
หัวใจ
พี่ๆกลุ่มใดด้วยค่ะเดี๋ยวขอชม
ไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ
พี่แอมนะคะพี่แอมเรียนอยู่ปีอะไรแล้วคะที่นี่หรือเปล่า
ปีสองค่ะปริญญาโทเศรษฐศาสตร์
ปริญญาโทเศรษฐศาสตร์นะคะพี่แอมคะถ้าพี่แอมเนี่ยได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับทางกลุ่มศิลปิน Gmember Award นะคะพี่แอมจะเลือกให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มไหนบ้าง
อ่า บอดี้สแลม
ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกลก็ยังจะ รอ
บอดี้สแลมนะคะบอดี้สแลมอีกแล้วทำไมอะคะทำไมถึงเลือกพวกกลุ่มพี่ตู้บอดี้สแลม
ก็เคยได้ยินเพลงเขาแบบตามที่ต่างๆบ่อยๆค่ะได้ยินเพลงดังบ่อย
อ๋อแล้วพี่แอมชอบเพลงใดเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ชอบอัลบั้มแรกค่ะเพลง
อัลบั้มแรกงมงายนะคะชอบอีกแล้วเหมือนกันนะคะค่ะขอบคุณพี่แอมมากนะคะอย่าลืมติดตามผลงานพวกพี่ๆเขาด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่แอมขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามหนุ่มหล่อนี้เราไปสัมภาษณ์กัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นจังเลย <laughs> สัมภาษณ์หนุ่มๆอย่างงี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนค่ะว่าแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างคะชื่ออะไรบ้างคะ
ครับผมชื่อดนครับ
ครับผมชื่อนนท์ก้างครับ
เราจะมาสัมภาษณ์แต่ละคนนะคะ ว่าเขาจะมอบรางวัล Gmember Award นะคะ ให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มใดบ้างนะคะน้องดนนะคะคนแรกเลยจะมอบให้วงอะไรบ้างคะ
ครับผม ขอวงเคลียร์แล้วกันนะครับ
วงเคลียร์นะคะ ให้กับเพลงอะไรดี
เพลงรักไม่ต้องการเวลาครับผม
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
เพราะอะไรถึงได้
พอดีวันเปิดโลกกิจกรรมนะครับพอดีวงเคลียร์เขามาเล่นนะครับเพลงนี้ผมรู้สึกว่าเขาเล่นเพราะผมชอบนะครับผมขอโหวตให้เขาแล้วกันครับ
อ๋อ ค่ะอุ้ยปรบมือเลยถ้าน้อง
นนท์ครับ
นนท์นะคะ ถ้าน้องนนท์จะเลือกกลุ่มวงใด
ผมขอเลือกให้กับวงโปเตโต้แล้วกันนะครับ
โปเตโต้ค่ะ เพลงอะไรคะ
เพลงจำอะไรไม่ได้
ก็มันรับความจริงไม่ไหว เมื่อไรจะจำว่าเธอทิ้งกันไปตั้งนานแล้ว เมื่อไรจะจำว่าเรา วันนี้ไม่มีใคร เมื่อไรจะจำว่าใคร ที่ทำ
จำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะอะไรคะ
เพลงนี้มันเนื้อหากินใจมาก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อกหัก
กระแทกหน้าพี่เลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ คุณน้องกั้งนี่นะค่ะกั้งสรุปว่าปี
เอาน้อง
4ใช่ไหม
ปี 4ครับ
ปี 4กั้งจะมอบให้กับวงอะไร
ผมเอาต้องวงอมตะในยุคนี้แล้วบอดี้สแลม
บอดี้สแลมนะคะทำไมคะทำไมต้องชอบบอดี้สแลม
นะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดอะสุดยอดแห่งยุคนี้แล้วอะใครไม่รู้จักบอดี้นี่ตายดีกว่าอะไรอย่างงี้
<laughs> จะมอบชอบเพลงนี้จะมอบเพลงอะไรเป็นชอบอะไรเป็นพิเศษเปล่าเพลง
ชอบนาฬิกาตายเป็นเพลงที่แบบว่ายอดแห่งความเศร้าอะ
นะ
กินใจ
โดนใจชีวิตตัวเองหรือเปล่า
โอ้อันนั้นไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็นิดนึงนิดนึง
In love ใช่ไหม <laughs> โอ้ยตื่นเต้นอะโอเคค่ะขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนนะคะที่ให้ความร่วมมือกับเราขอบคุณมากค่ะ
เออ
ยังเก็บรักนั้น อยู่ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมฉันยังคงพร่ำเพ้อ หลับตาทุกครั้ง ก็ยังเห็นเพียงแต่เธอ ฉันยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่เคยจะลบเลือน
ค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรานะคะเราไปชมคำตอบของคนต่อไปกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะเลือกกลุ่มศิลปินกลุ่มไหนให้เป็นกลุ่มศิลปินยอดเยี่ยมไปกันเลย เจอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าชื่อน้องอะไรคะ
ชื่ออินค่ะ
ชื่ออินนะคะคือว่าถ้าน้องเนี่ยนะคะได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับทาง Gmember Award 2011 เนี่ย
ค่ะ
น้องจะมอบให้กับ กลุ่มน้องจะมอบให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ค่ะชอบวงเพีย
ชอบวงเคลียร์นะคะชอบเพราะอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะนักร้องสวยมาก
นักร้องสวยนะคะ
ใช่ค่ะชอบหุ่นดีด้วยค่ะ
ชื่อ ใช่ไหมแล้ว
ใช่
เราชอบเพลงอะไรของพี่วงเคลียร์
อ๋ออ๋อรักไม่ต้องการเวลาค่ะชอบเพลงแรกเลยค่ะชอบมาก
อ๋อรักไม่ต้องการเวลา
ใช่
โอเคค่ะน้องอย่าลืมไปร่วมให้กำลังใจพี่ๆวงเคลียร์ก็ร่วมไปยื่นมือด้วยนะคะนำเสนอเลยนะคะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องอินค่ะ สวัสดีค่ะน้องค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะแป๊บนึงนะคะน้องชื่อน้องอะไรคะ
ค่ะ ชื่อตูนค่ะ
ชื่อน้องตูนนะคะน้องตูนคะถ้าสมมุติว่าน้องตูนนะคะได้เป็นผู้มอบรางวัลนะคะให้กับทาง Gmember Award ให้กับกลุ่มศิลปิน กลุ่มศิลปินนะคะ น้องตูนนะคะ ใช่ค่ะ น้องตูนจะมอบให้กับกลุ่มศิลปินกลุ่มไหนดี
ถ้าอย่างเป็นตูนเนี่ยตูนชอบของ The Moose อยู่แล้วอาจจะต้องมอบให้
อ่า
The Moose อยู่แล้วค่ะ
อืม The Moose เพราะอะไรคะ
เพราะว่าคือชอบแนวเพลงเขาอะค่ะอย่างเพลงรักเนี่ยค่ะชอบจะชอบมาก
อืม อืม ชอบพี่ๆนะคะอย่างเพลงรักโอเคค่ะ
ค่ะ
น้องตูนนะคะ ก็สามารถที่จะไปยื่นมือแบบว่ามอบเพลงนี้นะคะโหวตเพลงนี้ให้กับกลุ่มศิลปิน The Moose นี้นะคะ ให้กับทาง Gmember แล้วเราก็จะกลุ่มขวัญใจของเราก็อาจจะได้เป็นกลุ่มศิลปินแห่งปียอดเยี่ยมก็ได้นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะน้องตูนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใจเธอไปลอยหายไปใน อากาศ ไปที่ไหน ป่านนี้จะเป็นเช่นไร สบายดีไหม ยังคิดถึงเธอคนดี กลับมานะ ขอเธอคืนกลับมา ได้หรือเปล่า มาอยู่กับฉันก่อ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เสร็จสิ้นกันแล้วนะคะกับภารกิจ IJ Moment นะคะ มาสัมภาษณ์ความคิดเห็นมากมายนะคะ ให้กับกลุ่มศิลปินยอดเยี่ยมค่ะ แต่เพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปช่วยโหวต Gmember Award Hand in Hand มือไหนๆก็ไม่ถึงใจเท่ามือคุณนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ได้โหวตศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ ให้เป็นกลุ่มศิลปิน และศิลปินสุดยอดแห่งปีใน2ปี 2011 นี้นะคะ เอาเป็นว่าเราพบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้ากับ IJ Moment ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
G Member Award 2011 Hand in Hand คนที่มีหัวใจเต้นเป็นจังหวะดนตรี เตรียมยกมือขึ้น เสนอรายชื่อศิลปินที่คุณ love สุดๆ และเพลงที่คุณไลค์สุดขีด มาร่วมยกมือเสนอชื่อมือหนึ่งรางวัลด้านดนตรีทั้ง 12 สาขาได้แล้วที่ www.gmember.com G Member Award 2011 Hand in Hand เพราะมือไหนๆก็ไม่ถึงใจเท่ามือคุณ